เราจะมา recheck เครื่องทำป๊อปคอร์นแก๊สกันนะครับ ดูความเรียบร้อยโดยรอบก่อน กระดาษต่างๆ พวกนี้พลาสติกกระดาษแกะออกได้หมดเลยครับ ตัวนี้เป็นหุ้มชิ้นงานเอาไว้ ตัวนี้แกะได้ มาดูการทำงานของมอเตอร์กันครับ มอเตอร์ทำงานได้2ระบบ ได้ทั้งไฟบ้านแล้วก็แบตเตอรี่ ไฟบ้านเสียบโดยตรงได้เลยครับ ส่วนแบตเตอรี่มีสายจำให้ครับตัวนี้ สีแดงขั้วบวก สีดำขั้วลบ ห้ามเสียบสลับหรือคีบสลับขั้วเด็ดขาดนะครับ มาดูการทำงาน เข้ามาขวามือสุดครับ อันนี้ 220 โวลต์ อันนี้เป็นระบบไฟบ้าน มาการกวนรอบที่เหมาะสมครับ ไฟแสดงสถานะสีขาว ใบพัดกวนนิ่งเรียบครับ มอเตอร์สามารถปรับความเร็วได้ ตรงกลางคือปิด ถ้าเคาะมาซ้ายมือตัวนี้เป็นระบบแบตเตอรี่ครับ ทำงานด้วยแบตเตอรี่แล้ว โอเค การล้างทำความสะอาด ถอดสลักตัวนี้ออกครับ ดึงแยกมอเตอร์ออก มอเตอร์เช็ดทำความสะอาดธรรมดา ใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดได้ ห้ามล้างน้ำ ห้ามโดนน้ำ ตัวนี้เป็นระบบไฟ รับประกันที่1ปีครับ มาดูในส่วนของหัวเตาแก๊ส ใช้คู่กับวาล์วปรับแก๊สแรงดันต่ำนะครับ วาล์วแรงดันต่ำหน้าตาจะประมาณนี้ ถ้าถังใหญ่ก็หน้าตาแบบนี้ครับ แต่ว่าเกลียวจะอยู่ด้านหลัง แผ่นปิดหัวเตาแก๊สปิดสนิท 100% ช่องอากาศครับ ตัวนี้ช่องอากาศต้องเปิดสุด แบบนี้มือสามารถไปโดนได้
กินข้าวค่ะ
โอเค มาดู ไฟที่ได้ต้องเป็นสีนี้ครับ ถ้ากรณีช่องอากาศเปิดไม่สุด เราจะทำให้ดู ถ้าอากาศเข้าไม่พอไฟจะเปลี่ยนเป็นสีนี้ทันที หรือว่าเปิดสุดแต่ว่ามีอะไรไปตันช่องอากาศเล็กๆตรงนี้ก็มีผลครับดูว่า เห็นไหม ถ้ามีเนยหรืออะไรหล่นไปตัน มันก็จะทำให้อากาศเข้าไม่เต็มที่ ไฟก็จะเปลี่ยนสีนี้ใช้ไม่ได้ครับ ต้องเป็นสีแบบนี้ โอเค มีมาร์คความแรงไฟที่เหมาะสมให้ครับ สีจุดสีแดง หรือว่าดูให้ไฟเต็มก้นหม้อเป็นใช้ได้ โอเค ขอบคุณครับ